สวัสดีครับ เดี๋ยวคลิปนี้เราก็มาอยู่ที่ ID รองของผมนะครับ มาเบาๆสมองกันบ้างหลังจาก re-rank Arena มา ก็คือผมก็จะมา สุ่มสมบัตินะครับ เพิ่มเลเวลคัมภีร์ให้กับ ID รองของผม ปัจจุบันเนี่ยคัมภีร์ก็แค่เลเวล5นะครับ ก็มี mileage สะสมอยู่เยอะเหมือนกัน เดี๋ยวเราก็จะไปสุ่มคุกกี้ แล้วก็ค่อยเอา mileage มาแลกตัวสุ่มสมบัติ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับว่า จะได้เท่าไหร่ เริ่มสุ่มกันเลยนะครับ คือผมก็ไม่เคยทำคลิปสุ่มตัวแรกได้ คุกกี้ epic เลยนะครับ คือผมก็ไม่เคยทำคลิปสุ่มอย่างนี้ครับก็อยากทำคลิปสุ่มบ้าง เพราะที่ผ่านมาก็มีแต่แบบ arena แบบกลัวเพื่อนๆก็จะเบื่อนะครับ ก็ได้เป็นราสเบอร์รี่นะครับ ตัวตู้เลท เดี๋ยวผมแวะไปสุ่มกิวบ้างดีกว่า ล้างเกลือล้างเกลือ โอเค รอบเดียวพอ กลับไปสุ่มคุกกี้ต่อ ล้างเกลือไม่หมด ไปคุกกี้ระดับสูงนะครับ จะสุ่มทีละ10เลยนะครับ มาครับกี่ตัวเอ่ย ตัวเดียวนะครับ โอ้โห ไลแคนไลแคน ชักไม่ค่อยดีเลยครับ โอเคเดี๋ยวเรามาสุ่มกันให้หมดเพชรเลยนะครับ เพื่อที่จะเอาไม้เลย พ่อมด ได้ไม่เยอะนะครับไม่เลย สองรอบติด สุดจริง ขอเอนเชียนหรือว่า ตำนานสักตัว สองตัวนะครับรอบนี้ กาแฟไม่เลิกเลย สีฟ้าแปลกๆ ไม่แปลกนะสีฟ้า ไม่ได้ปั้นจะเอามาทำไม เฮ้ยสามตัวเลยเหรอ มะม่วง เรือฉลาม เอาเรื่องเห็นสองตัวได้สาม ไปต่อ ชื่นใจ โอ้ยเลิกมาได้แล้ว สามรอบติด สี่รอบติดกับพ่อมด มันชดเชยใช่ไหมเนี่ย เด็กครั้งหนึ่ง จะกินเลยนะครับ ลาเต้นะครับ ใกล้ลาเต้จะห้า สกิปเลย ไม่มีอะไรดีเลย เกลือ ไปเดี๋ยวเรามาสุ่มแสงต่อนะครับสุ่มแสงผมจะสุ่มทีละ1นะครับ แม่มดหันมาสบตาบ้างก็ได้ หัวจะปวด ตอนผมได้ ป้าฮอลลี่เนี่ย ออก กด3ครั้งนี้นะ3ครั้งแรกได้เลย ไอดีนี้นะครับ10 กว่าครั้งไม่มีอีพิกเลยนะครับ ตูเลต เกินไป เอาวะเอาวะ epic ธรรมดา เฮ้ยตู้เล่น อีกตู้หนึ่ง มาลอกล่อนอย่างนี้เลยนะ สุ่ม24ครั้ง epic ตัวเดียวนะครับ กับเศษหนึ่งเศษ เดี๋ยวเราไปรวมสมบัติ ไปครับเดี๋ยวเราไป สุ่มสมบัติกัน อ่ะผมลืมไป ก่อนสุ่มสมบัติเดี๋ยวผมขอแลก ไม้เล็ดก่อนนะครับคือ ID เนี้ยผมจะเล่นเป็น สปาร์คลิงนะครับ เพื่อที่ จะเอาบัฟคี แล้วก็ ผมอัพศูนย์วิจัยไว้ด้วย เดี๋ยวผมแลกไว้เลยเพื่อลืม เดี๋ยวผมเปิดให้ดูก่อนนะครับก็คือ ตัวนี้ผมก็แลกแล้วแบบ4ดาว 4 ดาวนะยังไม่ได้อัพอันนี้
이 번 손 님 은 조금 신경 써야 겠군요.
เลเวลผมก็ยังไม่ได้อัพก็คือ ฟื้นฟูพลังชีวิต 231.8% ของพลังโจมตีเพิ่มอัตรา critical 25% นาน 7 วินาทีเพิ่มอัตรา critical เนี่ยก็คือ การโจมตีแต่ละครั้งอ่ะเพิ่มอัตราการติดคี ส่วน ศูนย์วิจัยนะครับ ศูนย์วิจัยก็คือ เพิ่มความเสียหาย critical ของคุกกี้ทุกตัวก็คือ เมื่อ การโจมตีนั้นติดขีแล้วก็คือความแรงจะเพิ่มขึ้นอีก จำนวนเปอร์เซ็นต์ ตามที่เลเวลเราอัพ ก็คือสมมติปกติถ้าเรายังไม่ได้เปิดอันนี้ใช่ไหมเราโจมตี10,000เนี่ย ถ้าตีติดขีก็จะประมาณ 13,000 แต่ถ้าเราอัพอันนี้ด้วยอ่ะบวกอีก 20% ก็เหมือนแบบ โจมตีเป็นเหมือน ยังไง2 เท่าเพิ่มก็คือเพิ่มความแรง อีก 50% เลย ประมาณนั้นนะครับ ก็คือการคร่าวๆอาจจะบวกลบมากกว่านี้ ไม่เยอะมาก ไปครับเดี๋ยวเราไปดู สุ่มสมบัติกันเลยดีกว่า เอาตำรากับห่วงยางอันใหม่นะครับ 10 ครั้งไม่ออกอีพิกเลย อ้าวตำรา อยากได้สักเวล7นะครับไม่รู้ว่างเยอะไปหรือเปล่า รอบนี้ นี่ล้วนเลย อะไรนะแล อะไรเนี่ย ชักไม่ค่อยดีแล้ว ได้ห้องยาง สมบัติใหม่ห้องยางนี้ผมชอบมาก ชอบมาใหญ่เลย แต่ตำราไม่มาเลย คบเผิงนี้จะมาทำไม อ่อนใจ ดูแล้วคงได้ตำราเวล6 150 อันซุ่มไปแล้ว อันนี้150เอาตำรา อะไรเนี่ยกิ้งทับทิม ไอ้สมบัติอันเมื่อกี้เนี่ยผมยังหาประโยชน์ในการใช้งานไม่ได้เลย เดี๋ยวคลิปจะนานได้ผมเข้าไปไวๆเลยนะครับ อ้าวได้ตำราไว้6แล้ว ซุ่มไปประมาณ200อันได้ตำรา2ชิ้น เยี่ยม มาใหญ่เลย ไปแบบไวๆเลยนะครับ โอเค เอาอีกสัก100นะครับ ก็ตีว่าวันนี้เราสุ่มไป400 ไม่เห็นเลยตำรา เอาห้องยางไม่อันนะตำรามา โอเค เดี๋ยว วันนี้คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมขอทำ ID นี้ก่อนเพราะว่าเงินหมดด้วย เดี๋ยวก็ ให้ผม test กับ เป็นตัวฮิว sparkling กับอัพศูนย์วิจัย critical ให้เต็มก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมาแชร์ประสบการณ์ว่ามันใช้ดีหรือเปล่า วันนี้ก็แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ